ในระหว่างการปฏิบัติภารกิจทาสีป้ายโรงเรียน ณ ตอนนี้ตอนเที่ยง ผมได้พบกับ เหล่าฝูงลิงเอฟ ซึ่งเขากำลังใกล้พัฒนากลายเป็น มนุษย์ในสายพันธุ์โฮโมอิเล็กตัส ทั้งฝูงมีหัวหน้าฝูงเป็นสวมผิวหนังเป็นสีเหลืองทั้งหมดคอยควบคุมฝูงของลิงเอฟ ตัวอื่นๆ ซึ่งตอนนี้ถ้าละทิ้งภารกิจไว้ในการทาสี อาจจะ เกิดความเสียหายจาก ลิงเอฟ ฝูงนี้แน่นอน ผมจึงจำเป็นต้อง เฝ้าดูฝูงลิงเอฟเหล่านี้ ไม่ให้มาใกล้กับผลงานชิ้น ที่เรียกว่าสุดดากจริงๆของผม คงต้องรอลากันเพียงเท่านี้ครับ